สวัสดีครับผม ลุงหลอด FC ครับ มื้อนี้มีรายการบั้งไฟนะครับผม บ้านสร้างแป้น ตำบลสงยาง อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรนะครับ วันที่ 18 มิถุนายน 2566 ครับ รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้ บั้งที่ 1 นรสิงห์เทพ บั้งที่ 2 ชัยเจริญ บั้งที่ 3 เงาปีศาจ บั้งที่ 4 หงส์เหิน บั้งที่ 5 แอดเทวดา บั้งที่ 6 ตาพันเปอร์เซ็นต์ บั้งที่ 10 ดิวเทวดา <laughs> บั้งที่ 7 ดิวเทวดา บั้งที่ 8 อินทรีอีสานบวกอ่างศิลา บั้งที่ 9 กระรอกน้อย บั้งที่ 10 ไผ่สีทอง บั้งที่ 11 นครภัคคะบวกโดมออนซอนเดย์ บั้งที่ 12 เจไก่สั่งลุย บั้งที่ 13 นครคลังใหญ่ บั้งที่ 14 นครดงบังยุคใหม่ บั้งที่ 15 ซอแทรกเตอร์ บั้งที่ 16 ทองภักดี บั้งที่ 17 กอดก้อนเมฆ บั้งที่ 18 ทอศศิประภา 99 บั้งที่ 19 เพียวโปรดักชั่น บั้งที่ 20 โกวิดเบิกฟ้านะครับ ตุลาการโดยกะทิลอยฟ้า บวกเรดาร์แทนไบออน บวกหลอดชิมินะครับ ซิหมงนะครับ บวกเรดาร์ตุตุนะครับผม อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกัน รับประกันคุณภาพโดยทีมงานอินทรีอีสานนะครับผม ประกันภัยบุคคล 3 เพียงๆ นะครับ 300 นั่นเองนะครับ ไปให้กำลังแรงใจกันนะครับ มื้อลุงหลอดก็ไปนะครับผม ขอบคุณที่ติดตาม ส่วนหมัดสีแดงอ่ะเป็นความชอบส่วนตัวนะครับ บ่ได้เกี่ยวข้องไฟใดๆ ทั้งสิ้นนะครับผม เห็นด้วยก็ตาม เห็นต่างก็สวนนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ